สวัสดีค่ะ พบกับพี่นีในช่วง Happy Book ช่วงเวลาที่จะแนะนำหนังสือดีๆที่อ่านและ happy มีความสุขค่ะ ถ้าจะพูดถึงวรรณกรรมที่ติด1ใน4สุดยอดของชาวจีนนั่นก็คือเรื่องสามก๊กค่ะ สามก๊กได้รับความนิยมจนได้รับการแปลเป็นภาษาต่างๆถึง10ภาษาทั่วโลก เรื่องราวของสามก๊กก็เป็นนวนิยายกึ่งประวัติศาสตร์ทำให้เราได้เรียนรู้ถึงประวัติศาสตร์ของชาวจีนไปพร้อมๆกับความสนุกสนานค่ะ ด้วยเนื้อหาเรื่องราวที่หลากหลายรสชาติ เต็มไปด้วยกลเล่ห์เพทุบาย กลศึกในการรบ การชิงรักหักเหลี่ยม ความเครียดแค้นชิงชัง ความซื่อสัตย์และการให้อภัย จนทำให้สามก๊กถูกนำมาเป็นบทเรียนในตำราพิชัยสงครามภาคปฏิบัติ การบริหารและเศรษฐกิจ สมัยก่อนนั้นเรื่องราวของสามก๊กอยู่ในรูปแบบของตัวหนังสือ ด้วยตัวละครที่ซับซ้อนทำให้เรื่องของสามก๊กนั้นดูยากและน่าเบื่อสำหรับเด็กๆ แต่ตอนนี้นะคะ หนังสือสามก๊กได้ถูกเรียบเรียงขึ้นใหม่ โดยเขียนเป็นการ์ตูนทำให้อ่านง่ายขึ้นแล้วนะคะ กับหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ สามก๊กฉบับการ์ตูน หนังสือสามก๊กฉบับการ์ตูน เล่าเรื่องสุภกิจบุญกอง ภาพประกอบ กายเบญจวรรณ และสกิตะทีม จัดพิมพ์และจำหน่ายโดยบริษัทสกายบุ๊กจำกัด ในอดีตประเทศจีนประกอบด้วยชนเผ่าต่างๆเป็นจำนวนมาก จนกระทั่งพระเจ้าจิ๋นซีฮ่องเต้ได้ทำการรวบรวมให้เป็นแผ่นดินเดียวกัน ชื่อประเทศจึงถูกเรียกตามชื่อแคว้นว่าเป็นประเทศจีน จนกระทั่งจิ๋นซีฮ่องเต้สิ้นพระชนม์ก่อเกิดกลียุค มีการรบราฆ่าฟัน ทำสงครามเป็นระยะเวลายาวนาน จนกระทั่งถึงยุคของสามก๊กนะคะ นั่นก็คือในปีพ.ศ. 763 ถึงพ.ศ. 823 โดยจุดเริ่มต้นของสามก๊กเริ่มจากยุคโจรโพกผ้าเหลืองในปีพ.ศ. 726 ที่ออกอาละวาด จนเป็นเหตุให้บุคคลทั้งสามคือ เล่าปี่ กวนอู และเตียวหุย ได้ร่วมสาบานตนเป็นพี่น้อง และร่วมปราบกบฏโจรโพกผ้าเหลือง รวมทั้งการแย่งและช่วงชิงอำนาจความเป็นใหญ่ในช่วงปลายราชวงศ์ฮั่นของก๊กต่างๆ อันประกอบด้วย วุยก๊กหรือก๊กเหว่ย จ๊กก๊กหรือก๊กซู่ และง่อก๊กหรือก๊กหวู จนถึงการสถาปนาราชวงศ์จิ้นโดยสุมาเอียน รวมระยะเวลาประมาณ 60 ปี น้องๆที่สนใจสามารถหาอ่านต่อได้จากหนังสือเล่มนี้เลยนะคะ การอ่านสามก๊กทำให้เราทราบว่ากว่าจะรวมตัวกันเป็นปึกแผ่นของประเทศจีนนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ต้องมีการเสียเลือดเสียเนื้อกันเป็นจำนวนมาก และทำให้เราได้เรียนรู้ถึงคุณธรรม ข้อคิด ซึ่งสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับเราได้ คำถามประจำสัปดาห์นี้คำถามก็คือ ชื่อประเทศจีนเกิดขึ้นตามฮ่องเต้ชื่อว่าอะไร ทราบคำตอบแล้วก็โทรมาได้ที่ 0835406459 สำหรับ 5 สายท่านแรกที่ตอบคำถามถูกก็รับของรางวัลจากซุปเปอร์คิดไปเลยค่ะสำหรับวันนี้เวลาของพี่นินก็หมดลงแล้ว พี่นินต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย